กลับเข้าสู่ช่วงบรรยากาศสดๆนะครับ รายการผู้หญิงรู้จริงในช่วงกูรูปรึกษาปัญหายิ่งหญิงนะครับแน่นอนที่สุดว่าวันพุธพฤหัสบดีแบบนี้
ค่ะ
เราจะอยู่กับอาจารย์อ้นพรมงคลนะครับ ซึ่งก็จะเอาเรื่องราวดีๆ ที่ถือว่าเป็นการรักษาในรูปแบบไทยๆที่มันเคยห่างหายไปนานแล้วคุณบีมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
จริงๆเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่โบราณกาลดูจากในใบลานอะไรแบบนี้จนอาจารย์อ้นเนี่ยไปศึกษามาแล้วก็นำกลับมารักษาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
จะหลากหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการนวดการใช้ไม้มากดจุดต่างๆ
อืมนะคะ
แล้วก็จะมีรูปแบบวารีบำบัดหรือโป๊ยข่วยด้วย
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราเคยเห็นในรายการผู้หญิงรู้จริงเนี่ยเคยเห็นในรูปแบบแบบ ต้นตำรับ original มาแล้ว
ค่ะ
แต่วันนี้มีความพิเศษมากนะครับถือว่าเป็นการต้อนรับ
อ๋อ <laughs> ใช่
คุณบีมด้วย เพราะว่าต้องไม่เคยเห็นแน่นอนแล้วพอเห็นนี่ก็เห็นแบบว่า
ไม่เคยเห็นค่ะ โอ้โห
อลังการเลย
ชอบไปเลย
ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะที่เป็นคุณผู้ชมของรายการผู้หญิงรู้จริงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป่วยปวดขาแบบนี้มาให้อาจารย์อ้นรักษาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
มาสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนสำหรับกูรูของเราในวันนี้นะครับ อาจารย์อ้นพรมงคลฉันท์วัฒนโยธินครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราท่านนี้นะครับพี่ตุ๊กนะครับ
นะคะ
คุณณภัสวรรณศักดิ์สมบูรณ์สวัสดีครับ
นะคะสวัสดีค่ะนะคะ
นี่เป็นคุณผู้ชมที่น่ารักมากๆคนหนึ่งของรายการผู้หญิงรู้จริงของเราใช่แต่ว่า
ค่ะ อันนี้เป็นแฟนคลับรายการเลยใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าขาเนี่ยป
อืม
วดมานานหรือยังครับ
ก็ปวดมานานพอสมควรค่ะเป็นปีค่ะ
อืมอันนี้คือสาเหตุการปวดมาจากอะไรอะคะพี่ตุ๊ก
ก็เดินมากแล้วก็อายุด้วย
อืม
แต่ยัง
อืม
ค่ะ
ดูสาวๆเลยนะคุณเนาะ
ใช่ไม่น่าเชื่อนะไม่เกี่ยว
<chuckles> แล้วก็ อื
<laughs> ค่ะ
ม แล้วก็หิ้วของหนักๆแล้วก็เดินเป็นระยะเวลาที่นานแล้วก็ไม่ค่อยได้พัก
และ อ๋อค่ะ อืม นะคะก็เลยมีปัญหาเรื่องของการปวดเข่านั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ คนเนี่ยก็อาจจะมาเป็นแฟนใหม่ๆของรายการผู้หญิงรู้จริงเพิ่งเคยดูในช่วงกูรูปรึกษาปัญหาหญิงที่อาจารย์อ้นมาเป็นกูรู
ค่ะ
เช่นเดียวกับคุณบีมเองเนี่ยก็มาเป็นพิธีกรใหม่
อันนี้ก็ใหม่ นะคะ
ไม่เคยเห็นเลย อาจารย์อ้น
ตกใจเลยทีเดียววันนี้มานึกว่าจะมาทำกับข้าว
เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ
เล่าให้คุณบีมฟังเล่าให้คุณผู้ชมแฟนใหม่ฟัง
วันนี้แบบ เห็นนำ อุปกรณ์มาแล้วพี่แบบโอ้คืออะไรคะ
มันคืออะไรครับ
โป๊ยข่วย
ทำไมมันดูจริงๆเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
โป๊ยข่วยนะครับ
ไม่กำลังเหมือน ค่ะ
ฮะ
ปกติเคยเห็นแต่
แปดเหลี่ยมนะครับเหล็กแปดเหลี่ยมเราก็มา
มันไม่ได้มีห้องเอ้ย
อันนี้เคยอย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องมือแต่ปกตินี่ก็จะใช้กับเหมือนกับน้ำเป็นวารี่บำบัดใช่ไหมคะ
อันเนี้ย ใช ถ้าเกิดแบบว่าดั้งเดิมเราเนี่ยก็คือจะใช้ไอ้แผ่นแปดเหลี่ยม
ครับผม
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าโป๊ยข่วยซึ่งมันเป็นความเชื่อนะฮะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อของคนที่แบบว่า
อืม
ความคนจีนหรือว่าคนไทยแบบว่าเชื้อสายจีน
ค่ะ ก็คือเป็นแพทย์เหมือนแพทย์แผนจีน่นะคะเป็นแพทย์ทางเลือกนะคะ
ใช เป็นแพทย์ทางเลือกบอกว่า ไอ้อะไรที่มันเป็นแปดเหลี่ยมเนี่ย
นี่จะมีเครื่องนะครับเดี๋ยวนี้เราประดิษฐ์
ครับ
ไม่แต่จะบอกว่าอันเนี้ยเนี่ยเหมือนมาทดลอง
เครื่องพ่น
ไม่ได้มีเท่านี้นะฮะ
วิทยาศาสตร์หรือเปล่า มันมีสาย
เรามีเครื่อง
ไม่ได้มีเท่านี้ครับเราขอเดินไปหน่อยได้ไหมฮะ
ต่อไปทางนู้นด้วยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู นี่คืออะไร
นี่เครื่อง
อะคะคุณหมอ
พ่นลมนะครับ
แล้ว
สุญญากาศ
อันนี้ไม่ใช่แบบทำจรวดเป็นอะไรบั้งไฟพญานาค
ไม่ครับ
อันนี้
พ่นลม
เราประดิษฐ์เองคือมี
ค่ะ
คือ
ลูกศิษย์ประดิษฐ์เหรอฮะ
นี่ ไม่นี่ คนไข้เขาทำให้
คนไข้ทำให้
คนเดี๋ยวนะคนไข้ประดิษฐ์ให้
คุณลุง เขาเป็นเขาเรียกเป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
อ๋อ
นพรัตน์ฟักฉิมนะครับต้องขอบคุณไว้ด้วยเขา
ขอบคุณ
ค่ะ
มารักษากับเราแล้วหายแล้วก็มาช่วยหมอประดิษฐ์ เพราะตอนแรกเราพรมไม่มีลมครับ
อืม อ
แต่นี้เราจะมีลืมเข้ามาด้วย
ม อ๋
อ๋อคือไปช่วยกัน
อ
ช่วยกันอัดลมเข้ามาธรรมดาเราอมน้ำไว้ในปากแล้วพ่นออกมา
อัดลม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วเรามาพรมมันก็ยังไม่มี ตัวลม
มันก็จะไม่มีแรงดันที่มันจะพ่นได้แรงพอใช่ไหมคะ
ครับผมตอนนี้จะพ่นได้แรงเลย
เพราะปกติแบบว่าอาจารย์อ้นอาจจะใช้แบบเหมือนการสาดลงไปเท่านั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
มันลมมันไม่พอ
ลมไม่พอมันจะมี
นะคะ
เอาแล้วลมเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงทำไมถึงต้อง
แต่น้ำ
เดี๋ยวแล้วอันนี้มันมีอะไรอยู่ในกล่องโฟมอันเนี้ยคะคุณ
ประดิษฐ์อย่างนี้
ก็
หมอ
ตัวนี้จะเป็น ตัวหม้อแปลง
อ๋อ
ตัวปั๊มลมนะครับแล้วก็แปลงไฟเข้ามาแล้วก็เข้ามาในท่อสุญญากาศแล้วก็
ค่ะ
จะนำลมออกมา
อ
บวกกับืน้ำที่อยู่ในกระเป๋า
ม
ขอชื่อคนประดิษฐ์สักคนหนึ่งไหมฮะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะชื่ออีกสักครั้ง
ชื่อ อาจารย์นพรัตน์ฟักฉิมนะครับ
โอ้โหดูเป็น
อ๋ออันนี้ช่วย
เดี๋ยว
คนเก่งมาก
ประดิษฐ์ให
ครั้บผมช่วยประดิษฐ์ให้
นะคะ
ที่ต้องมีโฟมเนี่ย
เดี๋ยว
เพื่อที่จะเป็นการกันเสียงนะครับเพราะว่า
เก็บเสียงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเราเปิดเนี่ยเอาเปิดได้เลยไหมฮะ
เปิดได้เลยครับเปิดได้เลย
ลองเปิดดูนะครับเรามันจะมีเสียงค่อนข้างดัง
นี่
วันนี้พวกเราอาจจะต้องคุยกันข่มเสียงของตัวเครื่องนิดนึงนะครับ
จะเสียงดังนิดนึงนะคะ ค่ะ
ครับสายจะยาวเลยนะครับเนี่ย
โอ้นี่คือคนไทยนักประดิษฐ์
อืม
แล้วก็เหมือนการเป็นการรวมกัน
ครับผม
ค่ะศาสตร์วิทยาศาสตร์มารวม่กับแพทย์ทางเลือก
ใช
นี่นะครับ
นะคะ
น่าสนใจมาก
แล้วก็
อาจจะเริ่มรักษาเลยใช่
นั่งยังไงคะ
นั่ง
ไหมคะคุณหมอ
นั่งอย่างนี้
เฉียงเฉียงก็ได้
เดี๋ยวจะต้องหลบยังไงหรือเปล่าคะคุณดิฉัน
เป็นเข่าไหนครับ
ก็
ไม่โดนแล้วครับ
ไม่เคยมาเลย
เป็น
ไม่รู้แหละแต่
ไม่รู้
ทั้งสองข้าง
เราหลบไว้ก่อน
ไม่โดนนะครับไม่โดน
อ๋อ
นี่โอ้ย
อ๋อนี่ไงพ่นแบบนี้ อ๋อแล้วพ่นไปที่
มันจะมีส่วนความร้อนกับส่วนความเย็น
ค่ะ มันก็จะเป็น
นะครับ
ต้องถามพี่ตุ๊กรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
แรกๆรู้สึกเย็นค่ะ
ค่ะอ๋อเย็นอยู่นะคะ
แล้วก็มีละอองเปลวอุ่นๆเข้ามาด้วย
อืม
คือ
ค่ะ
มันจะทำให้
ค่ะ
พอไปโดนเหล็กที่มันร้อนเนี่ยมันก็จะขึ้น
นะคะ
ควันนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ต้อง
พี่ตุ๊กครับผมจะรบกวน
ค่ะ
พับขากางเกงค่ะ
พับขากางเกงขึ้นมาสักนิดนึงได้
อ๋อ
จะได้
ขอโทษได้ค่ะ
ไหมครับ
ชัดเจนหน่อยนะคะ
อืม
อย่างนี้
นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวารีบำบัดมันคือการรักษาร่วม
ค่ะ
กับการนวดหรือว่าการตอกเส้นก่อนหน้านี้มาแล้วครับคุณผู้ชมคุณเบียร์
อื ม ค่ะ
ถือว่าอันนี้เป็นขั้นตอนเขาเรียกว่าอะไรครับการคลาย
การวอร์มกล้ามเนื้อ
การวอร์มกล้าม
ค่ะ
ให้มันได้รับความอุ่นพอโดนเหล็กแล้วมันจะไม่ร้อนใช่ไหมครับ
เนื้อ
ค่ะ
อุ่นๆ
มันจะต้องร่วมกัน
รู้สึกมันจะมีอุ่นๆค่ะ
อุ่นๆอยู่นะคะ
เป็นละอองอุ่นๆเข้ามา
ถ้าร้อนเกินไปพี่ตุ๊กร้องเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้ต้องผิงไฟไปเรื่อยๆไหมครับผมจะได้ช่วยอาจารย์นนท์
ค่ะ
ครับ
เอาเป็น ลูกมืออะค่ะคุณ
เป็นลูกมือครับเป็นลูกศิษย์วันนี้
ค่ะ
อ๋อ
เพราะบางทีถ้ามาคนเยอะไปมันจะดูแล้ว ผู้ชมบอกไม่รู้ทำอะไรกันอยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็คนน้อยนะครับ
จริงๆลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์อ้นเขาเยอะ
ค่ะ
บางทีเมื่อก่อนคนถือเหล็กคนหนึ่งคนพรมคนหนึ่ง
มีคนช่วยหลายคนนะคะ
ครับตอนนี้จะน้อย เราก็คนเดียว
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฝึกให้บีมกับคุณต๊อบช่วยได้นะคะอาจารย์เดี๋ยวเป็น
นะครับตอนนี้เราก็จะพ่นไปที่เข่าเป็นข้างเดียวหรือสองข้างครับ
ลูกศิษย์ค่ะ
ก็ เป็นสองข้างค่ะ
เป็นสองนะครับ
อ๋อปวดสองข้างงั้นก็อีกข้างด้วย
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งได้นะครับ
ข้างด้วย
แต่นี้เราจะมีการรักษาแบบอื่นร่วมด้วย
ตอนนี้เริ่มอุ่นๆแล้วค่ะ
ขอข้างมาเลย
เริ่มอุ่นนะครับ
ค่ะ
เริ่มหมุนแล้วเหรอฮะ
เริ่มอุ่นแล้วค่ะ
อืม
เราจะมีการรักษาแบบอื่นร่วมด้วยใช่ไหมอาจารย์นนท์
ครับ
ปกติเราใช้เวลานานไหมคะคุณหมอเวลารักษา
ก็ประมาณ15 นาทีนะครับ
15 นาทีเท่านั้นเองแล้วอย่างนี้ต้องรักษาบ่อยความถี่ขนาดไหนถึงจะอาการจะดีขึ้นนะคะ
ก็ครั้งเดียวก็ดีขึ้นเลยครับ
อ๋อครั้งเดียวก็ดีขึ้นแล้ว
สงสัยอย่างหนึ่งครับว่า
เดี๋ยวเรายื่นขาตรงนี้มาหน่อย
ไอ้ที่เราเอาได้เครื่องแบบนี้มาอาจารย์อ้น
ครับผม
มันมีผลลัพธ์ที่ดีหรือแตกต่างจากรูปแบบการรักษาเดิมๆยังไง
มันจะดีกว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นฝอย
ค่ะ
อ๋อ
มันฉีดเป็นฝอยื
อ ม
มันจะฉีดเป็นฝอย การที่
ทำให้น้ำไม่
ร้อน
ร้อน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 
อ๋อร้อนร้อน ร้อน
ร้อน
เริ่มร้อนนะ
สะดุ้งเลยพี่ต้องสะดุ้ง
ค่ะเริ่มร้อนแล้วค่ะใช่
เริ่มร้อนนะครับ
ค่ะ
ใช่
เราก็ถอยเหล็กห่างจากตัวคนไข้หน่อยมันก็จะ
อ๋อแต่ต้อง
ค่ะ
ร้อนหน่อย
ร้อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถึงจะดี
ไม่ พอดีเมื่อกี้หยดน้ำมัน
มีความอุ่น
พอมีเครื่องแบบนี้มันช่วย
ร้อน
มันจะ
ให้
ค่ะมันก็
ใช้ปริมาณน้ำน้อยลง
อ๋อ
แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น
ค่ะก็จะกระจายน้ำก็กระจายไปทั่วได้ง่ายด้วย
แหมต้องชมคนประดิษฐ์จริงๆนะครับว่าช่างประดิษฐ์แล้วเก่ง
ครับผม
อืม
มาก
ใช้เวลาสองวันสองคืนเลย
ร้อนร้อนเลยค่ะ
ๆเออ
เริ่มร้อน <chuckles>
เริ่มร้อนนะครับ
เริ่มร้อนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเริ่มร้อนค่ะ
เพราะมันโดนปริมาณเพิ่มขึ้น ไอ้โป๊ยข่วยนี่เราก็ ทำประดิษฐ์
ประดิษฐ์เองเหมือนกัน
ค่ะ
ประดิษฐ์เอง
ให้มันเป็นแปดเหลี่ยม
ครับแล้วก็ทำพิธี
อย่างน้ำที่ใช้อะค่ะมีส่วนผสมของอะไรบ้างคะครัว
เออนี่พี่บีมสงสัยแล้ว
อืมหรือเป็นน้ำเฉยๆหรือว่าอะไรบ้าง
อันนี้ใส่แล้วนะครับ
ร้อนแล้วฮะอันนี้ ได้เลยครับ
ได้แล้วครับ
อาจารย์อ้นครับ
ค่ะ
อ๋อ
ในน้ำมีอะไรบ้างคะ
สาวสวยเขาถามแล้วครับ
น้ำ พอดี ตอนแรกเราจะใส่สมุนไพรมานะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ปนเข้ามา แล้วเราก็ มีสมุนไพรร่วมด้วย
อื
นะเดี๋ยวปรับดู
ม
ปัก
เติมน้ำ
ฝากคนนี้ถือได้ไหม
พอดีไม่มีลูกมือช่วงนี้
พอดี
เอามาได้ลวงลูกมือ
ช่วยด้วย
ค่ะ
เนี่ยครับไม่เกะกะสตูดิโอเรากว้างใหญ่หลายเอเคอร์
คือไม่ใช่น้ำเฉยๆใช่ไหมคะ
ครับมีผสมสมุนไพรร่วมด้วย
อ
อ๋อผสมสมุนไพรสมุนไพรนี่คือเป็นสมุนไพรของจีนของไทย
ืม
ของไทยนะ
หรือว่ามีหลากหลายค่ะ
ของไทยครับของไทย
ของไทยนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเนี่ย
อื ม
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้ะ
ถามแค่เนี้ยบอกว่าดีมากแล้วเหรอ บอกว่าเป็นสมุนไพรของไทยหรือจีนเนี่ยนะ
คือสมุนไพรนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของแก้ไขปัญหาอาการปวดเมื่อยบอกได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างคะ
ครับผม ก็จะมีไผ่
เป็นคำถามที่ดีมาก
<laughs> เหมือนนางงามนะขอบคุณสำหรับคำถาม
โอ้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ก็จะมีไผ่มี เถาวัลย์เปรียงนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
อ่า
เออ
แล้วสรรพคุณของเขานี่ช่วยอะไรได้บ้างคะ
ช่วยคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นนะครับ
คลายกล้ามเนื้อคลายเส้น
อันนี้เรามีการไล่ลมออกก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
ก็คือจะเลือกสมุนไพรที่มันมุ่งเน้นเรื่องการคลายกล้ามเนื้อและคลายเส้นโดยเฉพาะเลยถูกต้องไหม
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์อ้น อืม
นะคะอย่างที่หมออ้นบอกไปว่า15นาทีนะคะทำครั้งเดียวก็
ไล่ลมออกก่อน อืม
อาการพวกนี้ก็จะดีขึ้น
ต้องทำบ่อยขนาดไหนฮะมาเดี๋ยวผมถือให้ไหม
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ช่วยเป็นลูกศิษย์
เดี๋ยวเราจะดูด
ประเดี๋ยวพอฉีดเสร็จ
น่ามา
มาแล้วนะครับ
น้ำมันจะหยดตรงนี้ <laughs> ค่ะ
อ๋อต้องระวังใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้ำมัน
ต้องระวัง
มา
ถ้าน้ำหยดมันจะร้อน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นน้ำโดยตรงเนี่ยจะร้อนแต่ว่านี้เราเหมือนใช้แบบแค่
ค่ะ
อืม
ละอองน้ำ
ใช้ละอองจะไม่ร้อน
ค่ะ
ค่ะ จะเหมือนร้อนสลับเย็น
เออ
ร้อนสลับเย็นเพราะบางส่วน จะไม่โดนเหล็ก
ค่ะ
อ๋
บางส่วนจะโดนเหล็ก
เออ
อ
ก็เหมือนกับคล้ายๆซาวน่าเพียงแต่ว่าซาวน่านี่ต้อง
อืม
เสียเงินแพง
ค่ะ
มาตรงนี้จะเสียเงินไม่แพงนะครับ
เป็นการอบควัน
อืมร้อน
อบละออง
ครับ
ๆค่ะ
อืม นะคะอย่างนี้เนี่ยผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถไปทำได้ใช่ไหมคะ
มารักษาได้ ครับ คิดเฉพาะ ค่าน้ำค่าไฟเฉยๆ
อ๋อคือมารักษาได้แล้วเขาไปทำเองที่บ้านได้ไหมอะฮะ
อ๋อแล้วอย่างนี้
ไม่ได้ครับเพราะมันไม่มีโป๊ยข่วย
อื
ไม่มีสมุนไพร
ม
แล้วลอง เปลี่ยนด้าน
ค่ะ
เป็นด้าน
ดอนหันหลัง
โอเค
หันหลัง
นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
หมายถึงว่าจะเอาขาข้างนี้
ต้องลุกขึ้นครับ
เอาขาด้านหลังบ้างนะ
ต้องลุกขึ้น
เอาขาด้านหลังนะคะอย่างนี้ต้องยืน
อ๋อขาด้านหลัง
นั่งเชิญนั่ง นะครับ
ถนัดไหมครับ
เออ
ถนัดไหมครับ
ได้ไหมคะ
อ๋อ
กล้องเห็นไหมครับ
อาจารย์จะเอาขาด้านหลังใช่ไหมคะ
ครับ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับเราสามารถ
อยากสัมผัสกับสารนี้เชิญนะ
ค่ะ
มาเป็นแขกรับเชิญอย่างนี้นะฮะเหมือนพี่ตุ๊ก
อืม
ที่เข้ามาให้อาจารย์อ้นรักษาได้ในรายการลองติดต่อสอบถามกับน้องๆทีมงาน
เดี๋ยววันหลังเราจะ ใส่สมุนไพรทำให้ลมหน้าแล้วสดหน้าใส
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
ผสมบัวหิมะนะครับ
โอ้ดีค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดีไหมครับ
ค่ะ
จากคุณบี
ไม่ร้อนนะครับ
มนี่มีปัญหาแบบ
มันอุ่นๆนะคะ
อุ่นๆนะ
ปวดเมื่อยร่างกายอะไรกับเขาบ้างไหม
อาจารย์อุ่นๆอุ่นๆผสมสลับเย็นสลับร้อนค่ะ
ก็จะมีบ้างค่ะปวดขาแต่ว่าก็เกิดจากอาการแบบเหมือนเดินเยอะนิดหน่อย
เดี๋ยวใส่ส้นสูงเป็นแบบว่า
แต่ว่าไม่ได้ปวดแบบเรื้อรังอะนะคะ
เหมือนสาวๆทั่วไป
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจจะไปให้หมออ้นรักษาค่าใช้จ่าย
แพงไหมครับนี่
ประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
อ๋ออันนี้เราคิดเฉพาะไอ้ค่าน้ำค่าไฟก็พอนะครับ
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านผม 1,000อ่ะค่าไฟอ่ะ
ประมาณ
แล้วยัง
อันนี้ก็ประมาณ99 บาทก็พอครับ
99 บาทเลขสวยด้วยนะ99 บาท
99 บาท
วิชานี้วิชาเดียวนะครับ
เท่านั้น
วิชาเดียวนะครับ
วิชาเดียวค่ะ
แต่จริงๆมันจะร่วมกับ การนวดรูปแบบอื่นๆซึ่งอาจารย์อ้นก็จะคิด
ค่ะ
เราก็แถมให้เลยนะครับเพราะว่า
อืม อย่าง
อ๋อ
โป๊ยข่วยนี่เราต้องการมาช่วยเหลือคนโดยเฉพาะ
ค่ะ นอกจากอาการพวกปวดเมื่อยสามารถแก้ไขปัญหาโรคอื่นๆได้ไหมคะ
ได้ครับโรครูมาตอยด์
อืม
โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับดีมาก
อ๋
อันนี้
เลย
อ
รูมาตอยด์อัมพฤกษ์อัมพาตใช้รูปแบบการรักษาด้วยวารีบำบัดหรือโป๊ยข่วยแบบนี้ได้เลย
ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวเอาช่วงบ่าหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
อ่า
บ่า
คลายเครียดเพื่อคลายเครียด
คลายเครียดหน่อยนะคะคลาย
เครียด หันหลังหรือหันหน้าคะ
หันหน้า
อ่ะ
นั่นนะครับ
ค่ะ
ชนะ นะครับ
คุณผู้ชมเองนะฮะสามารถที่จะติดต่อสอบถามว่าจะไปรักษาในรูปแบบนี้รวมถึงรูปแบบอื่นๆของอาจารย์อ้นเนี่ยได้ที่ไหนก็ให้สอบถามนะครับที่ทาง
ค่ะ ค่ะ
มาเดี๋ยวคุณก๊อฟรถ
ทีมงานของเราได้เลยนะครับ
เกิด
โทรถามมาที่ห้อง ออกอากาศสดของเรานะครับแล้วก็โทรถามอีกรอบหนึ่งว่าอาจารย์อ้นจะมีคิวว่างวันไหนเดี๋ยวน้องๆจะให้เบอร์ติดต่อโดยตรงที่คลินิกของอาจารย์อ้นไปนะครับ
นี่อยู่ตรงนี้
สามารถที่จะโทรมาพูดคุยกันได้เลยตอนนี้ แล้วก็อย่าลืมว่ามีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยสอบถามมาทางน้องๆทีมงานเดี๋ยวจะได้มาขยายความมันต่อถามอาจารย์อ้นต่อได้นะครับเพราะว่ามันมีหลากหลายโรคภัยไข้เจ็บจริงๆที่อาจารย์อ้นเนี่ยสามารถที่จะรักษาให้หายได้นะครับโดย
ครับผม
ค่ะ
เฉพาะผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ
อืมรูมาตอยด์ก็ได้ค่ะ
เราอยากได้มาเป็นเคส อยากได้มาเป็นเคสรักษาในรายการมากๆเลย
อืม นะคะอันนี้ก็สามารถทำได้ทั่วทั้งร่างกายเลยใช่ไหมคะว่าจะปวดเมื่อยตรงไหนมีปัญหาตรงไหนก็ทำได้เลย
ได้ครับ ทำได้เลยครับ
ค่ะ
มันต้องออกสองรูมันต้องอ๋อนี่
น้ำมันเหลือน้อย
อืม
น้ำมันเหลือน้อยแล้วครับ
แล้วนะครับ
ค่ะมันก็ใกล้หมดแล้วนะคะ
เรียบร้อย
ค่ะ
ต้องสูงสูงใช่ไหมครับ
น้ำมันน้อยเราต้องยกขวดให้สูง
นะคะ
สูงกว่าเดิม
นี่นะครับ เป็นรูปแบบการรักษา เป็นการรักษาร่วมครับต้องย้ำว่าจริงๆมันจะต้องมีการรักษาใน
ค่ะ
ร้อนหรือเปล่าร้อนป่ะ
รูปแบบอื่นๆด้วย
ไม่ร้อนนะ
ไม่ ไม่ร้อนค่ะ
เมื่อกี้โดนมือหมอได้ร้อนเลย
<laughs>
<laughs> ต้องไกลๆครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกับ อาจารย์อ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงกูรูปรึกษาปัญหายิ่งหญิงแบบนี้
อืม
ติดตามกันให้ดีนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อย่าลืมฝากคำถาม
โอเค
อ่า
ไว้เดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันด้วย
นะคะ
โอเค
เดี๋ยว คราวหน้าค่อยติดตามชมใหม่นะครับ
ได้ครับ
ค่ะ
วันนี้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับมีคำถามอะไรฝากกันไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับกูรูของเราท่านนี้อาจารย์อ้นพรมงคลฉันท์รัตนโยธินขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆด้วยนะครับหายวันหายคืนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ตุ๊กค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้าอย่าไปไหนไกลครับ
ช่วงหน้านี่เรียกได้ว่าทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเพราะผู้หญิงเราเนี่ยก็ต้องมีชายหนุ่มข้างกายนะคะคุณก็ต้องดูช่วงหน้าแน่นอนนะคะเพราะว่ามีธุรกิจหนึ่งนะคะเสื้อผ้าเอาใจผู้หญิงมามากแล้วเอาใจคุณผู้ชายกันบ้างเสื้อผ้าชายหนุ่มนี่เลย
ถูก นี่อ่ะ
ไม่ได้ทักเปลี่ยนเสื้อทุกเบรกเลยค่ะคุณ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะเปลี่ยนอีกสักตัวหนึ่งจะดีไหมฮะ
<laughs> นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
หรือว่าตัวนี้หล่อแล้ว
ก็หล่อหล่อทุกตัวละคุณ
อีกสักครู่เลยครับ
<laughs> ค่ะ
วันครบรอบแต่งงาน